ที่30จะเข้าโรงพยาบาลนะคะ
อ๋อ
หมอนะคะ
30 มกราเนี่ยเหรอ
ค่ะค่ะวันสองวัน
ผ่าอะไรผ่าหัวใจ
ผ่านิ้วในถุงน้ำดีครับอาจารย์
อ๋อก่อนจะผ่านิ้วผ่าใจก่อน
ค่ะ
อ่า
ผ่าใจค่ะ
สาธุ
มีธรรมะผ่าใจก่อนผ่าตัดหัวใจจนหัวใจเกลี้ยงหัวใจเคลียร์เต็มที่อย่างนี้ใช่ไหม
ผ่า ก่อนวันที่ 29 ค่ะผ่าหัวใจ <laughs> ชำระหัวใจค่ะ
นิ้วก็คือนิ้วจริง นะแต่จะไม่ลามมาถึงจิตใจไง
อืม
ผ่านิ้วก็คือนิ้วเป็นเรื่องของนิ้วไม่ใช่เรื่องของจิตใจเพราะตอนนี้คุณหมอมีจิตใจแกร่งใจเพชรแล้วจิตใจเกลี้ยงสะอาดบริสุทธิ์แล้วมีธรรมะใช่ไหมในใจมีธรรมแล้วได้ผ่าตัดหัวใจเรียบร้อยแล้ว เป็นลูกสาวของพระพุทธเจ้าเป็นสายธิดาเรียบร้อยอะไรเงี้ยเรื่องของ
อืม
body เป็นเรื่องของ108ที่เขายกให้เป็นกระบวนการตามนั้นเป็นลีลา ร่างกายก็เป็นอย่างนี้แหละเขามีโรคทางกายอย่างนี้แล้วก็รักษาไป นะ ทีนี้สบาย
ค่ะ
ผ่านิ้วนะใช่ไหมเจ็บก็เจ็บที่นิ้วนิ้วมันออกไปนะใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ไม่ใช่ผ่าเรา
ใช่
เขาผ่านิ้วคุณหมอก็ผ่านิ้วไม่ใช่ผ่าเราเขาไม่ได้ทำร้ายเราเขากำจัดนิ้วไม่ได้กำจัดเราใช่ไหม
ค่ะ
รักษานิ้ว เช่นบางคนเป็น มะเร็งลำไส้ใช่ไหม
ค่ะ
ลำไส้มันเป็นมะเร็งไม่ใช่เราเป็นมะเร็งเราเป็นมะเร็งไม่ได้นะ
ค่ะ ใช่
เอาแค่เป็นพูดคำพูดชาวบ้านง่ายๆเนี่ย เป็นมะเร็งลำไส้ลำไส้มันเป็นมะเร็ง ลำไส้มันเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งลำไส้ลำไส้มันเป็นมะเร็งไม่ใช่เราเป็นมะเร็ง
ไม่ใช่เราเป็นเพราะมันไม่มีเราเพราะมันไม่มีเรา
เราเป็นมะเร็งไม่ได้ เราก็ไม่มีเราอยู่ที่ไหนแล้วมะเร็งจะกินที่เรากินที่ไหนใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้นะ แต่เพราะมีอวิชชาไง
อืม
มีความเห็นผิดหลงผิดไปเห็นผิดหลงผิดไปยึดเอากายกับใจมาเป็นของเราไง นะพอผ่าหัวเข่าก็หัวเข่ากูไง
ใช่
ผ่าลำไส้ก็ลำไส้กูไงเพราะมันไปยื้อเอาธาตุตามธรรมชาติซึ่งเป็นธาตุดินน้ำลมไฟลมตามธรรมชาติเนี้ยแต่เราไป ฉวยมาว่านี่คือของเรานะ
อืม
แล้วพอมันเป็นอะไรปุ๊บเราก็บ้าไปตามนั้น ถ้ามันสุขเราก็สุขไปตามมันถ้ามันทุกข์เราก็ทุกข์ไปตามมันใช่ไหมถ้ามันเจ็บเราก็เจ็บไปตามมันอะไรเงี้ยเข่าปวดโอ้ยใช่ไหม มันเจ็บไปที่ใจด้วยไงใจมันมีภาวะของกอไก่สระอูแปะด้วยไง ใจแป้วใช่ไหมตาแป้วหูแป้วไม่เคยบอกนะโอ้ยเห็นนะตาแป้วเหลือเกินนะหูแป้วไม่ค่อยมีนะใจแป้วไงใช่ไหม ใจแป้ว นี่คือหลักง่ายๆถ้าคนที่ภาวนาไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะเข้าใจความเป็นธรรมดาเป็นเช่นนั้นเองง่ายๆสบายๆไม่ซับซ้อน เป็นมะเร็งลำไส้ลำไส้มันเป็นมะเร็งเราไม่ได้เป็นมะเร็งเราเป็นมะเร็งไม่ได้อะไรเงี้ยแค่นี้ก็ความทุกข์ก็หายไปตั้งเยอะแล้ว
อืม